เอาใจวัยรุ่นซิ่งสร้างตัวนะคะ วันนี้จัดมาให้เป็น หนึ่งจุดเก้า Z Blue Power สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เลยลูกค้า ท่อซิ่งจัดทรงไมล์น้อยนะ ขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตลอดสัญญา เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลย คันนี้บอกเลยนะคะ กระจังหน้าหล่อๆ ดีไซน์สปอร์ต ไฟตาเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆ แต่ว่าเปลี่ยนท่อมานะคะ อ่า อี จี อาร์ อุดเรียบร้อยแล้ว เพิ่งเห็นนะ แต่เปลี่ยนท่อมาทั้งเส้นเลยนะ เบรกเป็น เอ บี เอส นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแม็กแปลงอะแดปเตอร์มา ห้า รู แม็ก ที สามเจ็ด นะ ปรับข้างมีไฟเลี้ยวมีชุดกันสั่นมาให้เรียบร้อย ไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กุญแจได้มาเป็นรีโมทแล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเชื่อมบลูทูธได้ เกียร์หกสปีดเบาะผ้านะคะ ปรับไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็ท่อซิ่งมาก เหยียบนิดเดียวแต่ท่อโคตรดัง liner ตัดขอบมานะ ลูกค้าไม่ชอบหนูเอาออกให้เลยนะคะ ตัวนี้ liner ตรงรุ่นนะ เอาใจสายซิ่งนะ เชื้อเพลิงดีเซลลูกค้าสมุดคู่มือยังอยู่ แอร์เย็นมากนะคะคันนี้สำหรับใครที่แบบว่าชอบสายซิ่งวัยรุ่นสร้างตัว เอาแบรนด์หลักไปผ่อนถูก เจ็ดพันหนึ่ง นะ ต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่ส่งไว้ฟรีถึงบ้านลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้ใต้คลิปจ้า ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ